สูตรคำนวณฝ้าฉาบเรียบ ในการคำนวณหาวัสดุงานฝ้าฉาบเรียบ เราจะใช้สูตรที่อ้างอิงจากยิปซัมตราช้าง โดยสูตรจะเผื่อความเสียหายให้แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะเป็นแค่เพียงการประมาณการ จึงควรไตร่ตรองก่อนนำไปใช้กับหน้างานจริง ต้องคำนวณวัสดุอะไรบ้าง วัสดุที่ใช้ในการติดตั้งฝ้าฉาบเรียบ จะแบ่งออกเป็น สี่ หมวดหมู่ได้แก่ หนึ่ง แผ่นยิปซัม สอง โครงฝ้าฉาบเรียบ สาม อุปกรณ์ชุดแขวน และ สี่ ปูนฉาบและผ้าฉาบ ตัวอย่างการคำนวณพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตร แผ่นยิปซัมตราช้างขนาด หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพันสี่ร้อย มิลลิเมตร โครงฝ้าฉาบเรียบตราช้าง ยาว สี่ เมตร โครงริมตราช้าง ยาว สองจุดสี่ เมตร คลิปล็อกตราช้าง พุกเหล็ก หนึ่งจุดห้า หุ่นตราช้าง ฉากยึดท้องพื้นตราช้าง ลวดเบอร์ แปด ตราช้าง ยาว สาม เมตร สปริงล็อกตราช้าง ขอล็อกโครงตราช้าง สกรูยิงแผ่นยิปซัมตราช้าง กล่องละ ห้าร้อย ตัว ตะปูคอนกรีตเฟอร์ริ่งไลน์ กล่องละ ห้าร้อย กรัม ตัวต่อโครงตราช้าง ปูนฉาบรอยต่อตราช้าง ถุงละ ยี่สิบห้า กิโลกรัม ผ้าฉาบยิปซัม สามจุดห้า เซนติเมตร ตราช้าง ห่อละ สาม ม้วน ซื้อวัสดุงานฝ้าฉาบเรียบได้ที่ไหน ที่เฟอร์ริ่งไลน์ เรามี ห้า สาขาให้บริการ และสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศ สอบถามเรามาได้เลย โทร ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอท เฟอร์ริ่งไลน์ และเว็บไซต์ เฟอร์ริ่งไลน์ ดอท คอม